จิ้มหมดเกลี้ยง ไม่เหลือ
Wow.
ชิ้นโคตรใหญ่อะ วันนี้ขอนแก่นอากาศดีมาก ก็เลยต้องมากินหมูกระทะ สามชั้นแบบนี้ที่คุณแฟนชอบนะคะ ก็คือมันเยอะๆ เป็นสองชั้น จริงๆนิดหน่อย ชิ้นใหญ่มาก เบิ่มมากสบายนางสบายนาง3ชิ้นคือแบบเต็มชามแล้วอะแมงกะพรุนค่ะ ชิ้นใหญ่จัง เลิศชอบ รอเนื้อสไลด์ วันนี้มีเป็นสันคอ ซีฟู้ดกับ น้ำจิ้มหมูกระทะ เขาลงสามชั้นให้ก่อน
น้ำล้น
มาก โอเค อู้กำลังดีเลย แมงกะพรุน ชิ้นโคตรใหญ่
Wow.